สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ เป็นวัน ที่ผมอยู่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ผมต่อเติมห้อง ให้กับลูกสาวนะครับ ด้วยแผ่น sandwich panel แล้วก็ ทำห้องน้ำต่อเติมห้องน้ำนะครับ ด้วยแผ่น sandwich panel แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ เป็นกระเบื้องผนังทั่วไปนะครับ แต่ติดด้วยเขาเรียกว่าตะปูกาวนะครับ กาวตะปู เดี๋ยวจะมาดูอันดับแรกครับ นี่คือห้องก่อนนะครับ นี่ก็คือ ผนังนะครับ เราทำพื้นนะครับนี่ แต่ตัวนี้เราไม่ได้ทำโครงเป็นโคฟอร์มนะ เป็นพื้นธรรมดา นี่ครับ แล้วเราก็กั้นห้องนี้ขึ้นไปนะครับ แผ่นตัวนี้เป็นแผ่น sandwich panel 2 นิ้วนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ด้านบนจะเป็นยังไง ตัวนี้ข้างนอกเนี่ยไม่ได้ปิดอะไรเลยนะครับ เป็นแผ่นธรรมดา นะครับ มาดูกันประตูนี่คือประตูนะครับ ประตูก็เป็นประตู UPVC นะฮะ ขนาด 80 คูณ 2 เมตรมาตรฐานนะครับ ติดด้วยลูกบิด แบบนี้นะครับ สวยงาม เปิดเข้าไปนะครับ นี่ ภาพแรกที่เห็นไหมครับ นี่เป็นผนัง แซนด์วิช เราใช้ เขาเรียกว่า wallpaper นะครับ สีครีมนะครับ นี่ wallpaper สีครีม แล้วเราก็ติดทับไปบน แผ่นแซนด์วิชนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามเลยนะครับ โอ้นี้ อันนี้กาวหลุดนิดนึงเดี๋ยวค่อยติดนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ติดฝ้าด้วยนะครับ ติดบริเวณที่เป็นฝ้าด้วย อันนี้ติดหลอดไฟโคม มีปลั๊กไฟ2จุดนะครับ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วเราก็มี แอร์ขนาด 12,000 BTU ครับก็มีหน้าต่าง2บาน นี่นะครับ ก็สร้างเสร็จนะครับประมาณ 5 วัน สวยงามไหมครับ พื้นนี่เราใช้เป็นแผ่น Viva 20 มิลนะครับ แข็งแรงมาก ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือแข็งแรงเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดผิวด้วยกระเบื้องยางลายไม้ นะฮะติดสนิทเลย ก่อนที่เราติดกระเบื้องยางเราก็จะทำระดับของพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ เราไปดูข้างล่าง เราปิดไฟก่อน สวยงามไหมครับ นี่ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น ชานพักตรงบันไดนะครับ ผมก็กั้นเป็นห้อง นี่ครับอยู่ตรงนี้ กั้นเป็นห้องขึ้นมานะครับเนี่ยไฟยังไม่มีนะครับ นี่ครับ นี่คือแผ่น sandwich เหมือนกันนะครับแผ่นผนัง sandwich panel เห็นไหมฮะ กั้นเป็นห้อง มีฝ้าด้วยเห็นไหมครับ ติดเป็นฝ้าเลยอันนี้จะดูเตี้ยไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมีความสูงได้เท่านี้นะฮะ นี่แล้วเราก็ปูกระเบื้องฮะปูกระเบื้องเข้าไป เห็นไหมครับ สามารถปูกระเบื้องทับได้เลยนะครับใช้ปูนกาวปูนะฮะ กระเบื้องพื้นตรงนี้เราปูกับ ปูนนะฮะเราทำปูนเป็น step อย่างนี้ เห็นไหมฮะสวยงาม สามารถทำเป็นห้องน้ำจริงๆได้นะครับโดยใช้ผนัง sandwich panel แข็งแรงไหมเนี่ยนะฮะดูนะครับ นี่เราเจาะท่อน้ำจากด้านนอกนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดู ตรงนี้จะเป็น ด้านหลังของห้องนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ามันมืด มันเห็นหรือเปล่าไม่เห็นเลย มองเห็นหน้านี่ครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับด้านในเห็นไหมครับเป็นแผ่น sandwich panel หนา2นิ้ว เราเดินท่อน้ำนะครับเดินท่อน้ำจากด้านหลังแล้วก็ สวมเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับนี่ฮะเรียบร้อยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงนะครับ เดี๋ยวไปดู ภาพรวมกันนะครับ ไปดูภาพรวมกัน เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกนะครับ อันนี้ก็คือ ห้องที่เราต่อเติมนะครับบนดาดฟ้าบน ด้านบนของหลังคาชั้น2นะครับ เห็นไหมครับ เนื่องจากว่ามันเป็นผนังเบานะครับเป็นผนังแซนด์วิชที่มันเป็นผนังที่มันเบา เราก็เลยใช้ โครงเหล็กเนี่ย ไม่ได้ใหญ่นะฮะเห็นไหมครับโครงเหล็กตัวเดิมที่ผมแนะนำนะครับ ตัว C 3 นิ้วนะครับแล้วก็ กล่อง3นิ้วคูณ3นิ้ว รอบนอกนะครับ ระยะแอดของตัวนี้ตรงเนี่ยอยู่ที่35เซนนะครับ เสาก็คือ3นิ้วคูณ3นิ้วนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ ด้านนอกเราก็ติดแอร์นะครับเป็นตัวคอยร้อนอยู่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ นี่คืองานที่เสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากมาดูนะครับ ผลงานก็แวะมาดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจจะสั่งสินค้าเพื่อไปทำต่อเติมเป็นห้องเป็นครัวนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่ติดตั้งเร็วนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานจริงได้นะครับ ไม่เพิ่มโครงสร้างเราไม่ต้องมาทำฐานรากคานใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราเทพื้นหนาสัก 15 เซนจบเลยนะครับ ห้องน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถกั้นผนังทำเป็นห้องน้ำได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้คลิปดูแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสติดต่อผมนะครับ G-plus Solution นะครับ สวัสดีครับ